สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจมัดรวม4นอยนะคะก่อนจะไปรับชมสาวออนขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ แนวทางของวันที่ 23 เดือน 9 2564 เรามาสรุปผลกันก่อนนะคะสำหรับผลเฉพาะกิจเมื่อวานออก 567 นะคะพี่น้องสำหรับตัวนี้เนาะก็หลุดไปนะคะ ล่างออก 10 เนาะ10 ก็หลุดนะคะสำหรับพิเศษออก 977 977 ก็หลุดนะคะ ล่างออก 19 19 ก็ยังหลุดนะคะ พิเศษออก 837 นะคะสำหรับ 837 เนาะพี่น้อง ก็เข้าตัวที่เน้นนะคะพี่น้องชุดเน้นเนาะ37 มาตัวกลับนะคะพี่น้องยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ อยู่ในชุดเน้นนะคะมาตัวกลับเนาะ3773 นะคะ ใครได้เยอะได้น้อยก็คอมเมนต์บอกสาวออนด้วยเด้อพี่น้อง ปกติออกล่างเนาะ07 นะคะ 07 ไม่มีเนาะหลุดนะคะสำหรับ VIP ออก 168 นะคะ 168 เนาะพี่น้องสำหรับ 68 ก็หลุดนะคะไม่เข้าเนาะแล้วก็ล่างออก 82สำหรับ 82 นะคะ เข้าตรงๆนะคะ ตัวที่สาวออนเน้นแล้วก็ชอบให้นะคะสำหรับ VIP มาตรงๆเลยเนาะพี่น้อง 82 นะคะ แล้วก็อยู่ในชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นก็จะมี 6 คู่เนาะแล้วก็สาวออนก็จะมาเน้นตัวที่ชอบให้อีกทีนะคะ ก็แตก 2 คู่นะคะ พี่น้องยินดีด้วยนะคะ แตกปกติบนนะคะ มาตัวกลับเนาะ73 แล้วก็เข้า 82 VIP นะคะ ล่างตรงๆเลยนะคะ พี่น้องมาตัวชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องสูตรวัดใจนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมของวันที่ 23 กันต่อเลยค่ะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ วันนี้ชุดเน้นเนาะชุดเน้นก็มี 6 คู่นะคะสำหรับชุดเน้นในวันนี้นะคะสาวออนชอบ 86 91 37 76 70นะคะ แล้วก็ 28สำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะมี 01 77นะคะ ตัวที่ชื่นชอบเดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ ตัวที่ชอบเนาะพี่น้อง ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ พี่น้องไม่ชื่นชอบก็ไม่ต้องตามเนาะ สาวออนก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ 67 เนาะพี่น้อง ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปพิจารณาได้นะคะ พี่น้องตัวที่เน้นให้เนาะ86 37 76 แล้วก็28นะคะสำหรับตัวกันก็จะเป็น 01 เนาะ พี่น้องสำหรับแนวทางสูตรวัดใจนะคะสำหรับเมื่อวานก็แตก2ชุดนะคะ แตก2หน่อยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้แตกทั้ง4หน่อยเนาะพี่น้องตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ก่อนออกไปสาวออนฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะกราบสวัสดีค่ะ